กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องตอนนี้เฮาก็อยู่สถานที่เนาะ ห้องหมอเมืองสองคอนเนาะพี่น้องเนาะเฮาอยู่ห้องหมอห้องหมอเมืองสองคอน ปากสองเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ มายังวสัน พาแม่น้องดำพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
พาแม่น้องดำเนาะมาฝากท้องเนาะพี่น้องเนาะมาหาหมอเนาะ มาหาหมอมาฝากท้องมากับน้องยิ้มนำพี่น้องเอ้ย <coughs> ลาสาวมายืนทางนี้เออยืนนี่แหละ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้เข้าหาหมอพี่น้องเอ้ย อ้ายสบายดีป่ะลุงอืมก็อยากมืดๆเนาะลาสาวมายืนทางนี้เออ ก่อนสิเข้าพี่น้องเอ้ยเจ้าบายยังมาแน่
สมันครัว
ปึ้มสมโนเออปึ้มสมโนครัว ตอนนี้ก็มาหอดเป็นที่เรียบร้อย เป็นจังได๋ฮามบ่ได้ง่วงนอนบ่ขี่รถมานะ ฮะ ขี่รถหามานี่แหละพี่น้อง ยันฝนตกก็พอแห้งใส่เออใส่ผ้าปิดปากไว้เด้อฮามเด้อ อย่าถอดออกเด้อแห้งเป็นไออยู่
ฮ้อนบ่
เป็นไออยู่จังหน่อยเพิ่นว่าเป็นโรคโควิดเพิ่นเอาไปค้างไว้ห่วยตายแล้ว <laughs> ก่อนเขาพี่น้องเอ้ยหากนมาหอดเนาะ เกือบพาแม่ปุ้งถิ่มแขวเมื่อกี้นะ <laughs> หอดแล้วนะแต่เกือบถิ่มแขวพี่น้องนี่แหละตกคุมเนี่ยนี่ <laughs> ไปเตาหัว ป้าคือคนลายถ้าเขาจะมาซักก่อนยาได้นี่ จะมาซักยา ตอนนี้กำลังพาแม่น้องดำเข้าไปนะพี่น้องเนาะ ในสถานที่กะเฮาก็สิบ่ได้ บางบ่อนเฮาก็สิบ่ได้ถ่ายออกสื่อให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่ได้ออกสื่อให้เบิ่งบางบ่อนเนาะอันนี้เป็นห้องหมอเมือง สองคอนพี่น้องเอ้ย หมอเมืองสองคอน คนหลายหลาย หลายอลีอลอ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็สิเข้าไปนำแม่น้องดำก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันเลย เอออยู่ในนี้เพิ่นก็เอาปึ้มให้ใหม่แล้วเนาะ ของเฮามาเทื่อแรกเด้ ยังบ่ฮู้ซ้ำว่าผู้ท้องน่ะจักว่าสิออกแล้วบ่จักยังบ่ฮู้ว่าจักเดือนซ้ำของเพิ่นหาเข้ามาอันนี้ก็คุ้มเพิ่นมาดอกเพิ่นก็ยากเนาะเพิ่นก็บ่มีผู้พามาแหละ ผัวเพิ่นก็เอาเอาลูก
เป็นเป็นน่ะนะ
โอ้เราเป็นมินบ่ปกติอะนะเป็นเลือดบ่ปกติ ซื้อตอด ผู้นี้แหละนี่แม่น ขึ้นสั่งน้ำหนักเบิ่ง ว่าน้ำหนักตอนถือผ้าน่ะจักโลเนาะ
ห้าสิบแปดแต่เก่านะ
ปกตินะห้าสิบแปดบ่
หกสิบเลย
ตอนนี้เด้สะ หกสิบ
ไปขึ้นตอนนั้นอีกสูงเท่าไหร่
ความสูงบัดนี้
ไม่เอาอีก
คนบ่ถือผ้าแทกได้บ่เฮาอยากแทกความสูง <laughs> ตอน สูงเท่าใดบัด สี่สิบห้า
เมตรสี่สิบห้า
เมตรสี่สิบห้า โอ้คือเตี้ยแท้เนาะเมตรสี่สิบห้า <laughs> น้องนิ่มออกมาซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ย อยู่นี่แหละร้านค้าหน้าหน้าห้องหมอเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ร้านค้าหน้าห้องหมอ ก็สิมีร้านค้าหลายๆร้านเนาะ อยู่หน้า ห้องหมอเมืองสองคอน อยู่หน้าโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ โรงพยาบาลเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต น้องน้องนิ่มหิวน้ำ <laughs> ไปร้อยย่างมา ตอนนี้เรากำลังสิย่างเขาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ารอเบิ่งผลตรวจของแม่น้องดำเนาะเพิ่นมาฝากท้องเนาะครั้งแรกเลยพี่น้องที่เราพาเพิ่นมาเนาะ ลูกเพิ่นเป็นคนที่หกเนาะพี่น้อง เป็นคนที่หก อันนี้เรื่องที่ว่าเขาเจ้าสิเลี้ยงกุ้มบ่ หรือว่าเขาเจ้าตั้งใจเอาบ่ หรือว่า อยากเรื่องได้ๆกันแล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่ฮู้เนาะเขาเจ้าดอกเนาะ แล้วเนาะเฮาก็สิเว้าเลยแบบ อันเอามาลำบากขยังจังซั่นจังซี่หั้นนะแบบว่า หาคนยังบ่ลำบากพอบ่อิหยังหั้นนะ แต่เฮาก็ บ่ฮู้นำเขาเจ้าเนาะเพราะว่าลูกเขาเจ้าหาคนเขาเจ้าก็เลี้ยงแบบ ทุกข์ๆยากๆลำบากขาดๆเขินๆหรือว่าอดๆหิวๆอิหยังก็แล้วแต่นะแบบเขาเจ้าก็ยังได้เลี้ยงลูกเขาเจ้าขึ้นมาแบบ ใหญ่โตหั้นนะยังได้ คือหมู่คือกองหั้นนะ ทั้งที่ว่า พ่อแม่ทุกข์ยากก็จริง แต่ว่าเขาเจ้ายังได้เลี้ยงลูกเขาเจ้าขึ้นมาใหญ่ใหญ่เป็นคนคือ คือคือคนทั่วไปหั้นนะ เฮาก็ ถึงสิเรื่องอะไรก็ แบบว่าเขาเจ้าคือสิเต็มใจเอาแหละเนาะเขาเจ้าจังเอาเนาะเฮาก็ บ่ฮู้นำเขาเจ้าดอกเรื่องลูกเรื่องเต้าอิหยังเขาเจ้านี่เนาะ เฮาก็แค่แบบว่าเออน้าเนาะเฮาก็พาน้ามาฝากท้อง เออเพิ่นให้พามาเฮาก็พามาฝากท้องเนาะ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เฮาพาเพิ่นมา แต่ก็มารอผลตรวจนำกันว่าสิเป็น อันสิได้จักเดือนแล้วเนาะเพิ่นก็ยังบ่มั่นใจเพราะว่าเพิ่นเป็นนั่นประจำเดือนเนาะเฮาสิเว้าเลยแบบว่าความเป็นผู้หญิงเนาะเฮาก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพิ่นก็แปลว่าแปลว่าบ่คู่เดือนหั้นนะแบบ บ่ปกติหั้นนะ สามสี่เดือนเป็นเทื่อหนึ่งแบบนี้นะ เพิ่นก็เลยบ่มั่นใจว่าตัวเองนี่ท้องได้จักเดือนแล้ว เพิ่นบ่มั่นใจเนาะเพิ่นก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาฝากท้องแล้วก็คือสิฮู้นำกันว่า จักเดือนแล้วแม่นสิคลอดแล้วบ่พี่น้องแม่นเดือนคองแล้วบ่ <laughs> แม่นเดือนคองแล้วบ่แม่นสิคลอดแล้วบ่ <laughs> แล้วเราก็รอชมไปนำกันเนาะว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอีกนะเราก็ แบบว่ายันบ่แน่นอนเนาะเราก็จังได๋เราก็ลุ้นชมไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นสิได้ผู้หญิงสมใจเพิ่นอยากได้บ่หรือแนวใดเนาะ เออก็เป็นแบบว่า อันอิหยังเป็นตามตามกอบ่เนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าลูกแม่เดียวหั้นนะ คือคือว่าแม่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 ยายแม่เฒ่าแม่เฒ่าเฮาเนาะหรือว่า ยายเฮาน่ะเนาะผู้ที่ว่าเพิ่นเลี้ยงน้องตาลแหละ เพิ่นลูกเพิ่นก็มีสลับกันแบบมีทั้งหญิงแล้วก็ชายเนาะ มีทั้งหญิงแล้วก็ชายแต่ว่าส่วนแม่เฮา ส่วนแม่ใหญ่จื้น ก็ได้ลูกผู้หญิงเบิดห้าคนลูกผู้ชายบ่มีเลย ส่วนแม่น้องดำก็มีลูกผู้ชายเบิดทั้งห้าคนผู้หญิงบ่มีเลยคนที่หกว่าสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั่น ก็ยังบ่มั่นใจบ่มั่นใจดอกว่าเป็นผู้หญิงนะเฮาส่วนมากเฮาอยากเฮาอยากเป็นผู้ชายมากกว่านะพี่น้อง เฮาอยากเป็นผู้ชายมากกว่าเนาะเฮาก็ยังบ่มั่นใจ ว่าหญิงหรือชาย จังได๋ก็ลุ้นชมไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นชมไปนำกันเลย <laughs> ถ้าน้องนัดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เฮาก็เว้าตามตามความจริงที่เฮาเห็นเนาะ เอาตามความจริงที่เราเห็น สำหรับหาคนมานี่เห็นเพิ่นเลี้ยงก็ทุกข์ยากมาพอสมควร แต่ว่าคนที่หกนี่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นตั้งใจเอาหรือว่าแนวใดอันนี้เฮาบ่ฮู้เลยเนาะ เฮาบ่ฮู้นำเขาเจ้าเพราะมันเป็นเรื่องของเขาเจ้าเรื่องครอบครัวเขาเจ้าเนาะเฮาบ่ขอ บ่ขอยุ่งเกี่ยวแล้วก็บ่ขอเว้าหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ ดีใจนำเพิ่นเนาะที่เพิ่นมีลูกชายแล้วก็คนที่ออกมาก็ยินดีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคันเพิ่นนั้นบอกให้เฮาพาไปหันไปนี่เฮาก็พาไปได้ เพราะว่าแนวใดก็เป็นน้าเนาะ เฮาพาเพิ่นไปได้ คือมาหาหมอนี่แหละเฮาก็พามาได้เนาะเพราะว่าเฮาก็ฮู้ว่าถ้าเพิ่นมาก็ คืออั่น ผัวเพิ่นก็ คือสิบ่ว่างหั้นนะแบบว่าลูกน้อยก็มีอยู่สองคนเนาะผัวน้องอื่นก็สิสอนจักหน่อยเนาะน้องยิ้มเนาะ น้องยิ้มเนาะ ผู้น้องอื่นก็สิสอนจักหน่อยมีแต่ งอแงดอกผู้นั้นนะ <laughs> เดี๋ยวรอผลตรวจเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นยังเข้าอัน ในห้อง ที่ว่าฝากท้องน้ำหมอเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ลุ้นชมไปนำกันเด้อ อันนี้เพิ่นกำลังตรวจเลือดแล้วพี่น้อง กำลังกวดเลือดแล้วนะตอนนี้เนาะ ไปเบิ่งผลตรวจนำกันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เสียเงินสี่สิบห้าพัน อืมกำลังตรวจเลือดแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องไปเบิ่งผลตรวจนำกันเลยว่าสิออกมาเป็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะไปเลยจากการผลตรวจออกมาเรียบร้อยพี่น้องแล้วก็เพิ่นผากท้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดได้จักเดือนเลย เพิ่นบอกอยู่
อยู่ใน
อยู่ในปึ้มบ่เอามาเบิ่งดูซะเลยโอ้ยตายเลย อืม อยู่ในปึ้มพอพี่น้องว่าซั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเบิ่งก่อน อันนี้ปึ้มฝากท้องเนาะพี่น้องเนาะเวลาคลอดลูกก็เอามานำปึ้มเท่านี้หัวนี่ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็
ผู้ชายพี่น้องเอ้ย
ว่าผู้ชายอีแหละ
อืม
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย อ่อนลงโยดโยดแล้วคะแนนนี่นะ ว่าผู้ชายว่าซั่น ขาดจะ
คันน้ำก็ดอกผู้ชาย
เออเห็นหอด หำเลย
อืม
ปาโถ เดี๋ยวดูเบิ่งเบิ่งเฮาสิเบิ่งว่าหมอว่าจักเดือนจักหยังเลย นี่ไสก็บนตรวจว่าจักเดือนละสาวเบิ่งดู ตรวจสอบเบิ่งแล้วพี่น้องเบิ่งในปึ้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้สามสิบอาทิตย์สามสิบสัปดาห์เนาะก็คือเพิ่นว่า กะเจ็ดเดือนปลายเนาะพี่น้องเจ็ดเดือนครึ่งเนาะพี่น้องเนาะเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หาก็ได้เจ็ดเดือนปลายพี่น้องเอ้ย อืมยังอีกกันบอกกี่เดือนก็คลอดได้นี่ ยังอีกเดือนปลายก็คลอดได้นี่ <laughs> แล้วก็วันเอ็กโกอัลตราซาวด์เบิ่งเลยพี่น้องว่าผู้ชายว่าซั่นอุ้ยหกเถิกบาดนี้พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดคนนี้จะเอาเป็นคนสุดท้ายเลยนะใด
ที่ได้อยู่นั่นอยู่ว่าผู้ชาย
<laughs> อืมหกเถิกเลยพี่น้องเอ้ยผู้ชายว่าซั่น
ปลาไหลน้ำคลองบ่พี่น้องเอ้ย
สร้างว่า ป้าแม่น้องดำว่าจะไปไล่น้ำคลองได้ว่าซั่น <laughs>
เอาปลาไหลน้ำคลอง
เออ แม่น้องดำว่าเอาไปไล่น้ำคลองแล้วบาดนี้ว่าซั่นป้าโธ
อยากเกิดมาเป็นแม่ยิ่งได้บัดนี้
จะเว้าจังซั่นได้กะบาปกะเวร เว้าไปสั่นเลยพี่น้องเอ้ย
มาหยอกซื่อพี่น้องเอ้ย
ไผสิกล้าเอาลูกตัวเองไปไล่น้ำคลองทิ่มนะบ่ไผกล้านี่ เกิดมาเป็นคนแล้วก็แพงเลยเนาะเห็นบ่อัน ไอ คิว นะ แป๊บเดียวโคโลโคโลขึ้น คนอื่นยังเลี้ยงได้แค่คนคนเดียวสิเลี้ยงบ่ได้เนาะ
ว่าหยอกซื่อๆพี่น้องเอ้ย
<laughs> หลังจากกันคือตรวจแล้วแล้วมือได้หมอนัดอีกนี่ อยู่ในปึ้มนี่แหละมันแล้วจังเบิ่ง ก็คือสินัดกัน เพิ่นบ่ได้เอายงเอายาให้ได้เนาะ
ยาคนเบิดคนละ
โอ้ อืมๆๆก็คือยังอีกเดือนปลายก็คลอดพี่น้องเอ้ย
ยา
เพราะว่าคนถือผ้าเก้าเดือนเนาะคนเฮาเนาะอันนี้ฮะก็ได้เจ็ดเดือนปลายแล้วเด้ เจ็ดเดือนปลายแล้ว อีกบ่กี่เดือนก็คลอดอันนี้คือห้องหมอ อันปากซองเมืองสองคอนเด้อพี่น้องเด้อ ปากซองเมืองสองคอน ก็คือพาเพิ่นมาหาหมอไปที่เรียบร้อยโอ้ยเพื่อสิแล้วเนาะ ตรวจเลือดอีก
สองชั่วโมง
เอาเลือดตรวจอีกแล้วก็เอ็กโกเอ็กหยังเฮ็ดเพิ่นก็เฮ็ดคักแน่อย่าได้เฮ็ดคักได้ เฮ็ดคักเพื่อสิแล้วก็ได้ เพิ่นเฮ็ดคักอหลี
มาเนี่ยก็ประมาณสองชั่วโมง
แม่น อันนี้ก็ฮู้จากปากเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฮู้แหละว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ เทื่อว่าเอกอันเครื่องกวดเพิ่น ย่านว่าเครื่องกวดเพิ่นบ่แน่นอนก็เบิ่งนำกันพี่น้องแต่เฮามั่นใจว่า นั่นใดก็ต้องเป็นผู้ชายนะ เออ ขนาดว่าหาคนยังเป็นผู้ชาย
ห้ามห้าม
แต่บางทีมันก็บ่แน่นอนทุกอย่างเนาะอาจสิว่าสิ่งที่เฮาคิดอาจสิบ่
ห้าม
คือเฮาคิดก็ได้เนาะ
ห้าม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 
จังได๋ก็ลุ้นชมไปนำกันมาเด้อหามเด้อเมื่อปลาเด้อ จังได๋ก็ลุ้นชมไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ว่าเพิ่นก็อยากได้ผู้หญิงบ่จังตามมาฮอดพี่นะ
เลย
ก็คิดว่าอยากได้ผู้หญิงเนาะ แต่ก็บ่ได้บ่ได้ก็บ่เอานะผู้หญิงนะ เอาผู้ชายนั่นแหละเอาลูกไผ่มาเลี้ยงเอา
ขอลูกไผ่หลาบ่
<laughs> ลูกหาคนหกคนมันต้องมีแหละคนหนึ่งเลี้ยงแม่ไปบ่คนก็สองแหละ เอาลูกไผ่มาเลี้ยงเอาบ่ต้องเอาดอกลูกสาวนะ ไม่ได้แล้วมันบ่ได้เลย เออสร้างเป็นเนาะเป็นตามกอบ่เนาะ อีแม่บัดหาคนบัดมีแต่ผู้หญิงเบิด บัดเพิ่นพอคนที่หกแล้วยังสิเป็นผู้ชายอยู่ป้าเถอะพี่น้องเอ้ย
ยังยังห้ามกระดอยอยู่บ่
<laughs> ตัดหำทิ่ม <laughs> เป็นผู้หญิง อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ค่ะก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี ป้าเมื่อป้าปะเนี่ย